Did you know คุณรู้หรือไม่ ทำไมไข่ไก่มีแค่สองสี ทำไมต้องถนัดซ้ายถนัดขวา
แม้จะอยู่ติดกันเมียนมาหรือว่ามาเลเซียแต่ปิโตรเลียมของเขามากมายนัก
ทำไมท้องฟ้าถึงเป็นสีฟ้า
อันเป็นเรื่องของ สภาพใต้ดิน
วันนี้อะไรเข้าสิงเนี่ย
<laughs> สภาพใต้ดิน
อะไรใต้ดินเธอจะไปใต้ดินเหรอ
พี่ไม่ใช่คนใต้ดินใช่ไหมพี่อาจจะไม่รู้
ไม่ใช่
และนี่ก็คือ Did you know คุณรู้หรือไม่ในวันนี้นะครับ นี่เป็นเรื่องราวของใต้ดินแท้ๆสภาพใต้ดินกับปริมาณของปิโตรเลียม อยู่ใกล้ๆกันแค่นี้ มันคือก็มีเกือบไม่มีเชียวนะ เส้นแบ่งเลยอ่ะ ดูเลยนะครับ
Did you know?
ทำไมประเทศไทยถึงพบน้ำมันดิบและก๊าซธรรมชาติน้อยกว่าเพื่อนบ้านของเรา ทั้งที่เราก็ไม่ได้อยู่ไกลกันเลยคำตอบเรื่องนี้ส่วนหนึ่งอยู่ที่ลักษณะโครงสร้างทางธรณีวิทยานะครับ ลักษณะทางธรณีวิทยาที่แตกต่างกัน ทำให้แอ่งปิโตรเลียมนั้นแตกต่างกันไปด้วย แอ่งปิโตรเลียมที่พบในไทยมีลักษณะเป็นกระเปาะเล็กๆกระจายอยู่ทั่วไปครับ การอยู่แบบกระจัดกระจายแบบนี้เอง ทำให้กระบวนการสำรวจและผลิตปิโตรเลียมมีต้นทุนสูง เพราะว่าต้องมีการเจาะหลุมจำนวนมาก ทั้งหลุมสำรวจ หลุมประเมินผล และหลุมผลิต เพื่อให้ได้ปริมาณปิโตรเลียมตามที่วางแผนผลิตไว้ ถึงแม้ว่าปัจจุบันจะมีเทคโนโลยีที่ทำได้เร็ว ง่ายและถูกลง แต่การที่ต้องทำกระบวนการทั้งหมดนี้ซ้ำๆกันทุกหลุมทุกหลุมก็เลยทำให้ต้องมีค่าใช้จ่ายโดยรวมสูงนั่นเองครับ ไทยเราไม่เหมือนกับประเทศเมียนมาและมาเลเซียนะครับ เพราะว่าเมียนมาและมาเลเซียเนี่ยมีแหล่งปิโตรเลียมที่ใหญ่กว่าเราเยอะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเขาเจาะไปครับ เจาะเพียงไม่กี่หลุมเนี่ยเขาก็เจอแล้ว แล้วเจอในปริมาณมากๆด้วย แล้วเขาก็ใช้หลุมหลุมนั้นแหละครับในการผลิตปิโตรเลียมได้ยาวนานกว่าเราด้วยนะครับ นี่คือลักษณะของแหล่งยาดานา แหล่งก๊าซธรรมชาติที่สำคัญของเมียนมา เปรียบเทียบกับลักษณะของแหล่งอาทิตย์ในอ่าวไทย แหล่งอาทิตย์ ต้องเจาะหลุมผลิตมากถึง 343 หลุม เพื่อผลิตก๊าซธรรมชาติเฉลี่ย 233 ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวัน ขณะที่ยาดานาสามารถผลิตได้เฉลี่ย 770 ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวัน โดยเจาะหลุมผลิตเพียง 17 หลุมเท่านั้น การที่ต้องเจาะหลุมผลิตเป็นจำนวนมากนี่เองทำให้ค่าใช้จ่ายในการพัฒนาและผลิตของแหล่งอาทิตย์สูงกว่าแหล่งยาดานาหลายเท่า แล้วก็ยังใช้มากกว่าเพื่อนด้วย ยกตัวอย่างนะครับพี่นาครับดูนะฮะ
เธอเอาอะไรมาวัด
นี่ครับเว็บไซต์บอกเลยครับ ไทยเรานะครับมีปริมาณน้ำมันสำรองนะครับอยู่ที่อันดับ 48 ของโลก แต่เราใช้น้ำมันนะครับอันดับที่ 19 ของโลกจำตัวเลขนะครับ แต่มาเลเซียพี่นาท่านผู้ชมอยู่ใกล้ๆเรานะมีปริมาณน้ำมันสำรองเนี่ยมากกว่าเรานะครับอยู่ที่อันดับที่ 29 ของโลก แต่เขาใช้นะครับน้ำมันเนี่ยอยู่ที่อันดับ 26 ของโลก คือเขามีมากอะแต่ใช้น้อยอะ
เออ เออ
แต่เรามีน้อย แต่เราใช้มากๆเลยนะครับ ไม่ใช่มากเฉยๆครับ
พี่ขอเวลาคิดหน่อยได้ปะตัวเลข
อันดับ 4 ของอาเซียนด้วยเอาเพิ่มอีก เราใช้น้ำมันเยอะเกินไปหรือเปล่าครับท่านผู้ชมลองคิดดูนะครับ ช่วยกันประหยัดน้ำมันแล้วก็ทรัพยากรอื่นๆ ของไทยด้วยนะครับ นี่คือ Did you know คุณรู้หรือไม่ในวันนี้นะครับท่านผู้ชมที่จะสามารถนะครับติดตามความเคลื่อนไหวรายการครับ Facebook Twitter อีเมลมีจดหมายมานะครับ
29 16
ขอร้องเถอะครับ ประหยัดพลังงานนะครับซีเรียสนะครับ สวัสดีครับ
Did you know?